สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูรถ MG ZS ติดตั้งฟิล์มของแบรนด์ Vented Film กันนะคะ ดูด้านนอกนะคะ มืดค่ะ เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ รอบคัน ด้านหน้าจะเป็นฟิล์มออโต้นะคะ มาดูค่ะ ด้านด้านในว่าฟิล์มออโต้เป็นฟิล์มปรับสีอัตโนมัติตามค่าแสง ยู วี นะคะ เมื่อมองออกไปชัดค่ะ เคลียร์สุดๆค่ะ และรอบคันนี้จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ มืดนอกสว่างใน ดูค่ะ ด้านหน้านะคะ ฟิล์มออโต้ชัดเจนค่ะ ไม่ว่าจะขับรถกลางวันหรือกลางคืนนะคะ มองเคลียร์สุดๆค่ะ อันนี้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ติดรอบคันค่ะ มืดนอกสว่างในแล้วดูด้านในนะคะ สว่างค่ะ มองเคลียร์สุดๆเหมือนกันค่ะ ของฟิล์มเซรามิก ดูค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านนอกนะคะ ด้านนอกนี้จะมองเข้าไปไม่เห็นเลยนะคะ ว่ามีคนนั่งอยู่ด้านในค่ะ อันนี้จะเป็นฟิล์มของแบรนด์ Vented Film นะคะ ในรถ MG ขอบคุณค่ะ